เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Cat Quest 2 ใน part ที่ 9 กันแล้วนะครับวันนี้ ก็ เราก็ไปทำภารกิจของเรากันต่อนะครับ ไหนดูซิ ก็คือเราจะต้อง ไปที่นู่นเลยเหรอเนี่ย ไกลมากเลยนะ อุ๊ย อ้าว เดินมาชนทำไมเนี่ย เอ๊ะ เดี๋ยวคือผมจำไม่ได้ว่า ตรงจุดวาร์ปเนี่ยอยู่ตรงไหนกันแน่ แต่ว่าเราเข้านี้ก่อนแล้วกันนะครับ หลุมอันว่างเปล่า แล้วเข้ามาตอนแรกผมเชื่อด้วยนะว่าว่างจริง อุ๊ย เอาโห อุ๊ย อ้าว โดนสองอันเลย อุ๊ย เจอหีบต้องแวะก่อนเลยนะครับ อู้ คริมสันเอท อ๋อ เป็นดาบที่น้องหมาใช้อยู่พอดีเลยครับ ก็ได้อัพเวลไปในตัว ไหนดูหน่อยสิว่าได้อะไรมา ผ้าคลุมนินจาม่วง โอเค ดันเจี้ยนเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวนะ เราไม่มีจุดวาร์ปอยู่แถวๆนี้หรอ โอเคครับ งั้นไม่เป็นไร งั้นก็ ไปข้ามสะพานเหมือนเดิมก็ได้ อ๋อ นี่ไง ผมก็งงอยู่ตั้งนาน ตรงไหนจะใกล้สุดนะ ตรงนี้หรือเปล่า ใกล้ไหมเนี่ย อุ้ย ก็ไม่ใกล้เท่าไหร่นะ แต่ก็โอเคครับ ได้อยู่ ไหนภารกิจต่อไปนั่นคือการหลอมดาบสินะ ฮอตโตอยู่ข้างในแล้วไปกันเถอะนายท่าน ผลึกชิ้นส่วนสุดท้ายโอเคเวล15รับเลยนะครับ ตอนนี้เราเวล53ก็ห่างกันเยอะอยู่นะครับ โอเคอุ้ยสองคนนี้เขามารวมกันแล้ว นี่เจ้าพันทางสกปรกมาทำอะไรในบ้านข้าเนี่ย นี่คิดว่าถ้าเลือกได้ฮอตโตจะมาที่บ้านยายแมวปีศาจอย่างเจ้าเหรอ เพื่อที่จะหลอมดาบจอมราชันเราต้องการเศษผลึกชิ้นสุดท้าย ฮอตโตนำสัญลักษณ์ครึ่งหนึ่งของเขาออกมานะครับ งั้นอีกครึ่งหนึ่งพวกเขาก็ให้เจ้ามาใช่ไหม คิดก็นำสัญลักษณ์อีกครึ่งหนึ่งออกมานะครับ โอ้สัญลักษณ์ทั้งสองประกอบเข้าด้วยกันแล้ว เป็นทั้งรูปดาบแล้วก็ เป็นเลข2ได้เหมือนกันเลยนะเนี่ย อ้าวเคอรี่ตกใจอะไรเนี่ย ชัดเลยว่าปฐมกษัตริย์ต้องการให้เจ้าทั้งสองร่วมมือกันนะ สัญลักษณ์นั่น ได้เผยเห็นเส้นทางที่จะนำไปสู่เศษผลึกชิ้นสุดท้าย คำใบ้ก็คือ ออกเดินทางไปยังทิศเหนือของเมืองหลวง จนกว่าอุ้งเท้าของท่านจะสัมผัสพื้นที่ใกล้มหาสมุทรณแห่งที่ติดกับต้นไม้แห่งความมืดมน เศษผลึกชิ้นสุดท้ายจะหมอบกายรอท่าน โอเค รอช้าอยู่ใยลุยกันเถอะ จากเมืองหลวง โอ้ดีนะมีคำใบ้บอกไว้ เมืองหลวงอยู่ตรงนี้ ถ้าเราขึ้นเหนือไป ใกล้มหาสมุทร แล้วก็ป่าแห่งความมืดมน นั่นคือแถบๆนี้หรือเปล่า หรือว่าจะเป็นถ้ำแมวคราง อ้าวโอเคบอกกันอย่างนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เลเวล45โอเคได้เลย ตามหาชิ้นส่วนผลึกชิ้นสุดท้ายนะครับ อุ๊ยเอาเผลอตัวไปหน่อย โอ้ ฝั่งไหนจะไปง่ายกว่ากันเนี่ย โอ้ เดี๋ยว แป๊บนึงนะครับ อันล่างนี้น่าจะไปง่ายกว่าเนาะ อันนี้หยุดแล้ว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 โอเค ไหนดูซิได้อะไร เสื้อกั๊กแมวนักผจญภัยโอ้ โห damage ตีเยอะมาก อยู่ก่อนเลย อ๋อส่วนเมื่อกี้ทางไปอันนี้ก็ทางกลับ แล้วทางนี้มีอะไร อ๋ออ่านปุ๊บ อุ้ยเอา อุ้ยโอ้โหทำไมเราถึงโดนหลายดอกขนาดนี้ อุ้ย เผลอลืมทองแผ่นหนึ่งเลยเนี่ย เสียดายนะครับ อุ้ยนึกว่าจะพ้นไม่พ้น เสียเลือดฟรีเลย สองอันตรงนี้ ปึ๊บปึ๊บ โอเค อุ้ยโอ้โหเราจึงจะโดน โห ทำไมผมถึง โดนทุกดอกขนาดนี้ เดี๋ยวฮิวก่อนเลย อ๋อโอเคเดี๋ยวเราเคลียร์มอนฝั่งนี้ก่อนนะครับ ฮิวก่อนเลยเลือดจะหมดแล้ว ฝั่งนี้มีอะไรอ๋อทางออก ไหนดูสิ โอ้โห ถึงกับต้องกระตุกกันเลยเหรอเนี่ย ไหนดูสิ โอ้โหยังไม่จบ ตรงริมนอก หนามจะโผล่มาอย่างนั้น อุ้ยโอ้โห โดนทุกดอก ไม้เท้านักเวทอาเคน อ้าวไม่ใช่เหรอเนี่ย อ๋อมันอยู่ข้างในนี้ แหมไอเราก็ไปดูสมบัตินั้นก่อนนะ ไหนดูซิอันนี้คืออะไร ข้าว่านี่คือแผนที่ละ มันชี้ไปทางตะวันตกไปยังเกาะอุ้งเท้าเหมียว ที่นี่ไง นี่ต้องเป็นที่ที่เศษผลึกชิ้นสุดท้ายอยู่แน่ อ๋อแล้วปลดอันนี้ด้วย ไหนดูสิ หมวกนักเวทน้ำแข็ง โอ้ อัพอีกแล้ว ดันเจี้ยนสำเร็จแล้ว ออกได้ มาเร็วฝ่าบาท ข้ารู้ว่าเกาะอุ้งเท้าเหมียวอยู่ที่ไหน โอ้ไหนๆผ่านแล้วขอฮิวเลือดก่อนเลยแล้วกันนะครับ ต้องหาวิชาเดินบนน้ำได้อีกสินะ ไม่สามารถระบุได้ นั่นไงเกาะอุ้งเท้าเหมียว แต่เหมือนเรายังเข้าไปที่นั่นไม่ได้นะ ไม่จนกว่าท่านจะสามารถเดินบนน้ำได้ฝ่าบาท ข้าแน่ใจว่าชาวเมือง อุ้งเท้าเหมียว ต้องรู้แน่ว่าจะต้องทำยังไง โอ้ โอ้ ไอพีเยอะมาก เอ๊ะเดี๋ยวตะกี้ อ๋อเขาอยู่ตรงนี้ คุยกับเขาได้ไหนคุยสิ เจ้าอยากเดินบนน้ำหรือ ท่านผู้ว่าอาจจะรู้วิธีนะเขาอยู่ที่ประภาคารเนี่ย แล้วคนนี้ล่ะว่าไง ยินดีต้อนรับสู่เมืองอุ้งเท้าฝ่าบาท เอ๊ะเดี๋ยวทำไมหน้าผู้ว่าดูใจดี นายท่าน ข้าได้ยินมาว่าท่านต้องการความช่วยเหลือเกี่ยวกับวิชาฝ่าเท้าเหนือวารี ข้าช่วยท่านได้นะ หนังสือแห่งวิชาฝ่าเท้าเหนือวารี รับเลย ศิลปะแห่งวิชาฝ่าเท้าเหนือวารีได้สูญหายไปพร้อมกับผู้ว่าที่หนึ่งเมื่อนานมาแล้ว อันนี้เปลี่ยนผู้ว่าละ คนที่เท่าไหร่แล้วเนี่ย แต่มิลลี่คอนโด เอาค่า คืออะไรเนี่ย เอาค่า คือประมาณว่าจะบอกว่าได้เข้าไปทำความสะอาดประภาคาร แล้วก็ได้พบบันทึกเข้า มันมีข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ของเขาแต่ว่ามีบางหน้าปลิวหายไปข้างนอกเมืองแล้ว ฝ่าบาทท่านสามารถตามกลิ่นหน้ากระดาษออกไปแล้วก็ไปหามันเถอะ เรียบร้อยนะครับภารกิจย่อยหนังสือแห่งวิชาฝ่าเท้าเหนือวารี เจอแล้ว1บทที่52บันทึกของผู้ว่าที่1นะครับ เราได้กลั่นน้ำยาสำหรับเดินบนน้ำขึ้นมา ลงในหนึ่งเดียว และในเฉพาะคริสตัลแห่งวิชาฝ่าเท้าเหนือวารีเฉพาะราชาเท่านั้นที่จะคู่ควรกับพลังนี้ บางอย่างก็ดูแปลงงงๆเนาะเดี๋ยวแล้วทำไมต้องอยู่ท่ามกลาง monster ด้วยอุ๊ยแล้วเดี๋ยว อันนี้คืออะไรโอ้ ตัวฮิว อุ๊ยโอ้โหเจ็บ บทที่95บันทึกของผู้ว่าที่1นะครับ คริสตัลแห่งวิชาฝ่าเท้าเหนือวารี ได้อยู่ในอุ้งเท้าของราชาองค์ใหม่แล้วแต่ข้าเกรงว่าเขาจะไม่ซื่อตรงและไม่คู่ควรกับคริสตัล ข้าต้องนำมันกลับมา ก็คืออยู่กับราชาคนปัจจุบันหรือเปล่านะ อ้าว หาไม่เจอแล้ว ตามเส้นทางไป เดี๋ยว โอ้โหแล้ววนให้ตั้งเยอะแต่ว่าเห็นแล้วว่ากระดาษอยู่ตรงนี้ บทที่102บันทึกของผู้ว่าที่1นะครับ ข้าซ่อนคริสตัลเอาไว้อีกที่หนึ่งหากราชาในอนาคตนั้นควรค่าเพียงพอบันทึกหน้าสุดท้ายจะมาหาเขาหรือเธอผู้นั้นและจะนำพวกเขามาหาข้า นำไปไหนอะ เอ๊ะเดี๋ยวนะ ข้าสงสัยจริงว่าท่านจะกลับมาเมื่อไหร่ คุณให้หน้าบันทึกแก่ผู้ว่านะครับ ดูเหมือนเรายังต้องการหน้าสุดท้ายนะแต่ก่อนอื่นรับนี่ไปก่อน หมวกแก๊ปลาดตระเวน ข้าจะตรวจสอบบันทึกอีกครั้งมาหาข้าแถวๆประภาคารนะ ท่านผู้ว่าคือ เปลี่ยนไปจากรุ่นที่1เยอะมากเลยครับ เราต้องตามหาหน้าสุดท้ายนั่น พร้อมหรือยังล่ะ พร้อมแน่นอนครับ สิ่งประดิษฐ์แห่งวิชาฝ่าเท้าเหนือวารีนะครับ โอเค ข้าตรวจบันทึกแล้วแต่หน้าสุดท้ายก็ยังคงไม่กลับมา แต่พุงน้อยๆของข้าเชื่อมั่นว่าฝ่าบาททั้งสองจะต้องเป็นราชาที่คู่ควรอย่างแน่นอน เราจะทำไง อ้าว โอ้โห มา วาร์ปมาปรากฏตัวอย่างนี้เลยเหรอ นั่นต้องเป็นบันทึกหน้าสุดท้ายแน่ๆ ท่านควรตะปบมันไว้นะฝ่าบาท เอาวาร์ปหนีด้วย อย่าวาร์ปหนีเรา หรือว่าจะเป็นกลลวง เป็นกลลวงปะเนี่ย เออไม่ใช่ โอ้โหวาร์ปหายเข้าไปในถ้ำ โอเคตามเข้าไปนะครับ ถ้ำอ่าวนะครับ โอ้อยู่สุดนู่นเลย อุ้ยคราวนี้วงเวทหายไปแล้ว โอ้แล้วทางแคบแบบนี้ อุ้ยโอ้โห เดี๋ยว โห ติดสโลว์ ของซ้ายบนนี่คืออะไรนะ อุ้ยโอ้โห โอ้โห รู้สึกช่วงนี้จะโดนตีบ่อยมากเลยเนี่ย โอ้โห โดนทุกดอก ไม้เท้าสนีบาทโอ้เวล18แล้วนะครับ ฮิวเลือดก่อนเลย อุ้ยโอ้โหเดี๋ยวเกือบ อุ้ยโอ้โห1,200เลยเหรอ เก็บขึ้นมา บันทึกสุดท้ายบันทึกของผู้ว่าที่หนึ่ง ข้าซ่อนตัวอยู่ที่อาณาเขตลับแล เมื่อใดที่เจ้าได้โบราณวัตถุมาให้ใช้มันตามหาข้า แล้วศิลปะแห่งวิชาฝ่าเท้าเหนือวารีอาจเป็นของเจ้า อ้าวเดี๋ยว วงเวท อ๋ออันนี้คือโบราณวัตถุ เราเก็บโบราณวัตถุขึ้นมานะครับโบราณพิมพ์ผิดด้วยนะเนี่ย อุ๊ยกล่องมาแล้ว อู้ขวาลาดตระเวน ไม่มีทางลัดให้เราเดินกลับง่ายๆเลยเหรอครับ เรามอบโบราณวัตถุและหน้าสุดท้ายแก่ผู้ว่านะครับ โบราณวัตถุหมายความว่าเรากำลังรับมือกับเวทมนต์หรือ ข้าต้องอ่านมันซะก่อนซะหน่อยนะ นี่ของตอบแทน เรามาหาข้าใกล้ๆประภาคารทีหลังนะ เสื้อกลางนเวท เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขอเซฟก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ โอเคครับ แล้วเราก็ มาทำภารกิจกันต่อ โอ้เวล5แล้วเหรอ ข้ารู้แล้วว่าเราจะไปหาท่านผู้ว่าที่1มาได้ยังไง ไปกันเถอะ ของขวัญแห่งวิชาฝ่าเท้าเหนือวารีนะครับ มีคำแนะนำอยู่ที่อีกด้านของหน้าสุดท้าย ถ้าเกิดเราทำตามนั้น มันควรจะพาเราไปหาผู้ว่าที่1ดังนั้นก่อนอื่น ข้าต้องการชิ้นส่วนของคริสตัลประภาคาร ทำอะไรเนี่ย แล้วเราก็วางชิ้นส่วนของคริสตัลประภาคาร จากนั้นก็ต่อด้วยวางวัตถุโบราณ ไม่ใช่วัตถุโบราณครับ โบราณวัตถุ พูดสลับกันนิดนึง เอาละ ทีนี้ก็รอ มันได้ผล นี่ควรจะนำเราไปหาผู้ว่าที่หนึ่ง ก้าวเข้าไปเลยข้าจะตามท่านไป โอเค เราเข้าไปเลยนะครับ โอ้ ทวดของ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 ทวด ท่านจริงๆด้วย โอ้ หลายรุ่นมากเลยนั่นน่ะ ข้ากำลังรอคอยราชาที่แท้จริง แล้วเจ้าก็นำพามาให้ข้าถึง2ตัวเลยทีเดียว ไปรอก่อนซะ ข้าจะดูว่าพวกเขาเหมาะสมกับคริสตัลแห่งฝ่าเท้าเหนือวารีหรือไม่ ส่วนเจ้าทั้งสอง หากไม่สามารถเอาชนะได้ เจ้าก็ถือว่าไม่คู่ควร โอ้ my god โอ้ยเดี๋ยว โอ้โห อุ้ย โอ้โห อยู่ตรงมุมนี้จะหลบยังไง เรียบร้อย เคลียร์ตัวตีไกลหมด ยังชอบเสียงตีเหมือนเดิมนะโอ้โหพอเปิด skill นี้เสียงตุบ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 รัวๆเลย อุ้ยโอ้โห เดี๋ยวฮิวก่อนเลย โอ้ฮิวรัวๆเรียบร้อย โอ้โหแล้วนี่เพิ่งวงแรกนะเนี่ย level up แล้ว ยังเป็นเสียงเดิมเลยนะครับ เจ้าได้ผ่านพิสูจน์ความแข็งแกร่งของเจ้าแล้วตอนนี้ข้าจะทดสอบนิสัยใจคอของเจ้า เอ้าเดี๋ยว โอเคเขาบอกทดสอบนิสัยใจคองั้นเราหนีแล้วกันครับ เอ๊ะหรือว่าต้องปล่อยเขาตีสักทีหนึ่ง ปล่อยตีหรือเปล่า อุ๊ยโอ้โห ปล่อยตีไม่ใช่ละ เดี๋ยว ทดสอบนิสัยใจคอประเภทไหนกันเนี่ย หรือว่าต้องหนี ไม่ใช่ เดี๋ยว คือยังไง อ๋อสงสัยมีทางเลือก ตี หวังว่าจะไม่ได้คิดผิดนะครับที่ลุมตีเขาอยู่แบบนี้ ถ้าเฉลยเผยมานี่ อ้าวเดี๋ยวอ๋อไปอยู่นู่นแล้ว สรุปมันทดสอบนิสัยใจคอยังไงเนี่ย หนวดข้ารับรู้ได้ถึงความมีเกียรติของเจ้าระหว่างการต่อสู้ จงออกไป และเอาพลังของคริสตัลมาสิ อะ <laughs> รับรู้ได้ถึงความมีเกียรติระหว่างการต่อสู้โอเคครับ ถ้าท่านผู้ว่าว่าไงผมก็ว่างั้นแหละครับ โอ้ปลดล็อกศิลปะแห่งวิชาฝ่าเท้าเหนือวารีแล้วนะครับ คริสตัลนี้ จะมอบพลังให้แก่เจ้า เพราะว่าเจ้ามีเศษผลึกราชัน น่าเสียดายนักที่ร่างกายของข้าเสื่อมสลายไปนานแล้ว และนี่ก็เป็นเพียงวิญญาณสมมุติของข้า ในที่สุดท่านก็จะได้พักเสียที ทวดของทวดของทวดของทวด ขอบคุณที่ช่วยดูแลเมืองอุ้งเท้าเหมียวและสำหรับราชาผู้มีเกียรติจงมุ่งมั่นต่อไป ไปซะแล้วนะครับ เราอยู่ตรงสุดชายฝั่งแล้วแหละ แต่ท่านสามารถเดินบนน้ำได้แล้วดังนั้นท่านแค่พุ่งตัวไปก็พอ ก่อนจะไปโปรดรับสิ่งนี้ไว้แทนคำขอบคุณจากพุงพลุยๆของข้า โอ้ ดัมเบล อุ้ย <laughs> ไม่ต้องห่วงข้า ข้าสามารถหาทางกลับเองได้ อ่ะแล้วก็หายไปนะครับ อันนี้โอ้โหเวล80เดี๋ยวค่อยเลยอย่างนี้ โอ้มีตรงไหนในน้ำให้เราสำรวจบ้างไหม อันนี้คือที่เราเริ่มแรก คือเอาจริงๆนะ ผมหากุญแจทองคำอยู่ว่าอยู่ตรงไหน <laughs> โอเคงั้นเราเดินกลับไป save ก่อนแล้วกันนะครับ เสียงเดินบนน้ำจ่อมจ่อมจ่อมเลย save เลยนะครับ เอาละครับสำหรับ Cat Quest ใน part นี้ก็คงต้องขอหยุดลงไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ก็ ก่อนหน้านี้ในช่วงที่เล่นมาเมื่อตะกี้ก็มีการกระตุกนิดนึงนะครับผมก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับในความไม่ลื่นไหล ก็สำหรับคนที่ดูแล้ว ยังไงก็ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคนที่กด Subscribe อยู่แล้วก็ อย่าลืมติ๊กกระดิ่งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของทางช่องนะครับ สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ